ช่อง leeming Show นะครับ วันนี้ก็ต่อเนื่องเลยนะครับ พูดถึงการเปิดตัวแพทริค ไคลเวิร์ตนะครับของสมาคมฟุตบอล อินโดนีเซียเมื่อวานนะครับ ก็ถือว่าเป็นการแถลงข่าวที่จุงกรุงจาการ์ตานะครับ ท่ามกลางความตื่นเต้นของสื่อมวลชนและก็แฟนบอลอีเหนาทั่วประเทศเลยนะครับ ก็เป็นที่ทราบกันดีครับนะฮะท่านนายกสมาคมของอินโดนีเซีย โครงการนะครับโอนสัญชาติของ ฮอลแลนเดียน อินโดนีเซียนนะครับนะที่เป็นชาติที่ว่ากันว่าเคยเป็นเมืองขึ้นนะแล้วก็ คนของอินโดนีเซียก็มีแต่งงานกับฮอลแลนด์ย้ายไปอยู่ที่นั่นมีลูกหลาน แล้วก็เด็กๆของเขาก็สามารถก้าวย่างเป็นนักฟุตบอลอาชีพในยุโรปนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะก้าวผ่านเป็นทีมชาติ ของเนเธอร์แลนด์ได้ก็ เบนเข็มนะฮะมาเล่นให้กับทีมชาติอินโดนีเซียนะครับแล้วก็ผลงานก็จับต้องได้นะฮะการเปลี่ยนแปลงแพทริค ไคลเวิร์ตนะครับ เขาบอกเลยครับว่าเป้าหมายสำคัญในการมาคุมทีมชาติก็คือพาเดอะการูด้านะครับเข้าสู่ฟุตบอลโลก รอบสุดท้ายนะครับก็คือ สองพันยี่สิบหก ซึ่งจะมีสองนัดสำคัญนะครับ ที่จะต้องเจอกับออสเตรเลียนะครับที่คะแนนเหนือกว่าหนึ่งคะแนนในบ้านแดนจิงโจ้แล้วก็บาเรนนะครับก็เดี๋ยวรู้กันครับสองนัดนี้เดือนมีนาคม ถ้ามีอย่างน้อยสี่คะแนนนะครับซึ่งเป็นเป้าหมายของไคลเวิร์ตนะฮะแต่ว่า เขาก็หวังลึกๆแล้วครับว่าในใจอยากได้หกแต้มเต็มแต่แกก็บอกว่าต้องเคารพคู่ต่อสู้ด้วยไคลเวิร์ตบอกนะครับ นอกจากนั้นครับเขาก็บอกว่านะฮะตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ leeming เป็นตั้งข้อสังเกตแล้วก็ห่วงใยก็คือว่า นักเตะของ เอ่อท้องถิ่นอินโดนีเซียแท้ๆเนี่ยเขาก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ย วัวนี้โอ้โหศักยภาพอะไรต่างๆรูปร่างสรีระทำให้เวลาแพทริค ไคลเวิร์ตมาเนี่ยก็จะเน้นไปที่ โอนสัญชาติลูกครึ่งนะครับจากฮอลันดานะฮะแต่ว่าแพทริค ไคลเวิร์ตเนี่ย นะครับแกพูดดีมากเลยนะฮะเพราะว่าสิ่งสำคัญตอนนี้มันเป็นเรื่อง การหล่อหลอมรวมใจกันนะฮะมันจะทำให้เกิด ความช่องว่างระหว่าง ความรู้สึก ใดๆไม่ได้เลยนะครับ ซึ่งไคเวิร์ตก็เข้าใจและรับรับทราบดีเขาเขาพูดคำนี้ออกมาดีมากว่า นักเตะท้องถิ่นคือหัวใจของทีม ส่วนนะครับผู้เล่นต่างชาตินะก็คือที่โอนสัญชาติเนี่ยคือมือและเท้าที่จะช่วยขับเคลื่อนทีมชาติอินโดนีเซียสู่ความสำเร็จนะครับนะก็เดี๋ยวรอดูนะครับเพราะว่าจะอันนี้สำคัญมากนะครับนะถ้าจะใช้ ลูกครึ่งหมดเลยเนี่ยมันก็คงเป็นไปไม่ได้แต่ว่าจะใช้นักเตะอีเหนาแท้ๆเนี่ยมันก็ต้องดูศักยภาพด้วยนะครับมันก็จะเป็น เอ่อเขาเรียกว่าการ เฟ้นหานักเตะ ที่จะต้อง เอ่อมีความละเอียดอ่อนนะฮะอาจจะต้อง มีคำตอบที่ชัดเจนจากผลงานของลูกครึ่งถ้าเกิดได้เป็นตัวจริงทั้งสิบเอ็ดคนนะฮะ เอาละครับตอนนี้ นอกจากแพทริค ไคเวิร์ตมาแล้วพร้อมกับสตาฟ ทีมงานมือซ้ายมือขวา ก็จะมีหลุยส์ฟานเกานะครับอดีตผู้จัดการทีมแมนยูแล้วก็ทีมชาติของ เนเธอร์แลนด์นะครับมาช่วยในตำแหน่งผู้อำนวยการเทคนิคนะครับ เพื่อพัฒนาแผนงานและสนับสนุนการทำงานของทีมชาติอินโดนีเซียไม่รู้ว่าจะเป็น ขี่ช้างจับตั๊กแตนนะยิ่งทำเนี่ยยิ่งยุ่งยิ่งมั่วเหมือนกับที่เวียดนามใช้ฟลิปทูซิเย่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวดูกันแต่เป็นยังไงก็ตาม มันเป็นอะไรที่แบบโอ้โหดูแล้วมันแน่ครับฟุตบอลในเอเชียแล้วก็อาเซียนของไทยเรานะฮะ ของไทยเราเนี่ยนะครับก็ยัง ยืนหยัดในเรื่องของ ชาตินิยมไม่ยอมรับการโอนสัญชาติประกอบกับเรื่อง เอ่อกฎหมายในการโอนสัญชาติบ้านเรานี่มันยุ่งยากมากนะครับดังนั้น ไอ้เรื่องพวกนี้หลี่หมิงว่าได้แต่มองดูชาวบ้านเขา ถ้าเขาก้าวกระโดดไปได้ข้างหน้าเนี่ยเราจะกลับลำก็ช้าไปไหมในฐานะที่ใส่เสื้อมาเลเซียนะครับขอพูดถึงเรื่องเอ่อทีมชาติมาเลเซียซึ่งตอนนี้มีข่าวมาว่า ตนกูอิสมาเอลประธานบริหารสโมสรยะโฮดารูทักซิมเนี่ย นะครับเขา ได้รับมอบหมายนะครับสำหรับการดูแลทีมชาตินะครับตอนนี้เนี่ย เขาเปิดเผยเลยครับว่า จะได้ทิมเคฮิลอดีตทีมชาติออสเตรเลียนะครับมาช่วยงานเทคนิคแล้วก็จะเตรียมโอนสัญชาติผู้เล่นที่ผ่านการสำรวจ หกถึงเจ็ด รายนะครับ ภายใต้ กระบวนการของภาครัฐบาลในการทำเรื่องเอกสารการโอนสัญชาติและจะให้เร่งทันนะครับสำหรับการแข่งขันฟุตบอล เอเชียนคัพรอบคัดเลือกในเดือนมีนา ซึ่งมาเลเซียนะครับ จะอยู่ร่วมกับ เวียดนามนะฮะ แล้วก็ จะเอา ที่หนึ่ง ทีมเดียวเท่านั้นเองครับของกลุ่มเข้าไป ดังนั้นสนุกแน่นะครับ เวียดนามก็มีคุณ เหงียนสมซานอยู่นะฮะโอ้โห ในกลุ่มนี้นะครับมี มาเลเซียเวียดนามสปปลาวและเนปาลสองทีมหลังนี่ก็เป็นไม้ประดับ ถ้ามาเลเซีย มีตัวเจ๋งๆอย่างนี้เป็นไปตามแผนจริงแล้วก็ตัวที่ได้มาเนี่ยของแท้นะครับ รับประกันซ่อมฟรีว่าโมเดลนี้เนี่ย ทีมชาติไทย จะ ขยับ ทันไหมอย่างไรนะครับนี่คือเรื่องราวของสองชาติในอาเซียน ที่กำลัง ทำปฏิบัติการ ปรับโฉมทีมชาติของเขาให้ก้าวกระโดดสู่ระดับเอเชียนะครับส่วนพี่ไทย ไม่เอาครับเราไม่เอาสัญชาติแต่ว่าถึงจะเอากฎหมายบ้านเรานี่ก็โอ้โห ปวดหัวล้าหลังนะครับในเรื่องการโอนสัญชาตินะครับอ่ะดูกันยาวๆหนังชีวิต บายบายปูนปูนชักกระชึก สวัสดีครับพี่
<laughs>